จากฟ้า เปลี่ยนพันสายทานเวลา ให้ชีวาได้มองได้เห็น สัจธรรมคือความเข้าใจ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะลูกน้ำอยู่ที่พระตำหนักคอยท่าปราโมทภายในวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารแห่งนี้ค่ะท่ามกลางช่วงเวลาแห่งการถวายความไว้อาลัยแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกชั่วขณะหนึ่งนะคะที่เราพุทธศาสนิกชนได้เหม่อมองพระรูปของพระองค์ท่านก็ทำให้รู้ว่าพระองค์ท่านไม่ได้จากไปไหนเพราะสิ่งที่พระองค์ทิ้งไว้ก็คือคำสอนที่รอให้พวกเรานั้นต่อยอดและกระทำจริงอยู่ค่ะวันนี้นะคะเราจึงมาขอความรู้นะคะจากพระอาจารย์ค่ะพระอาจารย์กวงหรือว่าพระธีระโพธิภิกขุค่ะนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
ในสิ่งที่เป็น
เจริญพรโยมเจริญพร
ค่ะ พระอาจารย์คะอยากจะขอความรู้เรื่องคำสอนของสมเด็จพระสังฆราชที่มีมาอย่างยาวนานและพวกเราสามารถนำมาปฏิบัติได้ณยุคนี้ค่ะ
ถ้าเป็นคำสอนของสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยคำที่เราคุ้นหูแล้วก็ชินตาและปฏิบัติได้ง่ายเช่นคำว่าชีวิตนี้น้อยนัก
ค่ะ
นะครับสำคัญแต่สำคัญนัก
ค่ะ
อะไรที่น้อยนัก
ค่ะ
บัดนี้ท่านได้สอนเราตรงแล้วว่าชีวิตนี้น้อยนักท่านจากเราไปเสมือนไม่ได้จากไป
ค่ะ
ช่วงชีวิตที่อาตมาได้มีโอกาสเข้ามารับใช้ใต้ฝ่าพระบาทของท่านเนี่ยน้อยมากอาตมาได้เข้ามาสัมผัสกับสิ่งที่พระองค์ท่าน
ค่ะ
ทำไว้แล้วก็ตัวเราได้เรียนรู้เนี่ยช่วงระยะเวลาสั้นๆไม่ถึงไม่กี่เดือน
ค่ะ
ประมาณสัก3 เดือนนี้เองนะครับก็เลยได้ยืนยันคำนี้ว่าชีวิตน้อยนัก
ค่ะ
การเข้าได้มาใกล้การได้เห็นน้อยมากแต่สำคัญมาก
ค่ะ
ช่วงเวลาสั้นๆตรงนี้ทำให้อาตมาได้มีโอกาสถวายงานแล้วก็ได้ต่อยอดหรือเรียกว่านำคำสอนของท่านเนี่ย มาผลิตหรือสร้างผลงานเพื่อที่จะสืบทอดต่อไปในอนาคตได้
ค่ะเป็นคำสอนที่เป็นรูปธรรมเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นค่ะ
ใช่ เจริญพร
ค่ะคำสอนหลักๆนี้เรื่องของชีวิตนี้น้อยนักทุกคนก็ทราบกันดีว่าชีวิตเนี่ยสั้นนักหนาแต่คนเราเนี่ยนอกจากกังวลกับปัจจุบันแล้วก็มักจะไปกังวลเพิ่มทวีทุกข์กับเรื่องของอดีตและอนาคตอีกด้วย
ถูกต้องเจริญพร
เรื่องนี้พระองค์ก็มีคำสอนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ เมื่อถึงวันนี้อย่างถึงวันนี้เมื่อทุกคนได้รู้ได้ทราบข่าวว่าพระองค์ท่านจากเราไป
ค่ะ
แท้ที่จริงแล้วท่านไม่ได้จากเราไปท่านจากออกไปเฉพาะที่เรียกว่ากายจากนะครับแต่คำสอนของท่านจิตใจของท่านพระจริยวัตรของพระองค์ท่านยังอยู่กับพวกเราอยู่ที่ว่าพวกเราจะสืบทอดเจตนาของพระองค์ท่านสืบทอดจริยวัตรของพระองค์ท่านไปในแนวทางไหนให้เกิดเป็นประโยชน์ต่อไปได้ไหม
ค่ะ ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่พวกเราทำได้แต่ว่าพร้อมจะลงมือปฏิบัติเมื่อไหร่
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
หลายคนเมื่อวานนี้มีคนมานั่งเศร้าแล้วร้องไห้ก็ถามว่าโยมเกิดอะไรขึ้นท่านบอกว่าพระสังฆราชจากเราไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วพระสังฆราชไม่เคยอยู่กับเราและก็ไม่เคยจากเราไป
ค่ะ
คำสอนของท่านต่างหากที่อยู่กับเราแล้วก็ไม่จากเราไปนะครับเลยอยากให้ญาติโยมทุกท่านพุทธศาสนิกชนเนี่ยระลึกถึงพระองค์ท่านนึกถึงความดีของพระองค์ท่านแล้วก็หยิบเรื่องราวที่พระองค์ท่านทิ้งไว้ให้เราเนี่ยขึ้นมาสานต่อแล้วก็ดำเนินต่อเพื่อการยังชีวิตอยู่แบบพวกเราจะได้ไม่น้อยแล้วจะได้มีความสำคัญ
ค่ะพูดถึงคำสอนของพระองค์ท่านนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีออกมาในหลายรูปแบบมีรูปแบบของพระนิพนธ์เป็นหนังสือด้วย
ใช่
ตั้งแต่ปี 2513 นานมากเลย
ท่านมีพระนิพนธ์เป็นร้อยร้อยหัวเรื่องนะ
ก่อนหน้านั้นค่ะ
แต่ตัวอาตมาเองเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าณวันที่ได้รับประทานอนุญาตให้เป็นผู้วาดรูปในพระประวัติของพระองค์ท่านเมื่อตอนที่ท่านครบ 99 พรรษา
ค่ะ
วันนั้นเราก็ได้ศึกษาเรื่องราวของพระประวัติเราไปเจอเขาว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงมีพระนิพนธ์เป็นร้อยๆเรื่องมีอยู่เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ที่เขียนเป็นนิยาย
ค่ะ
ซึ่งท่านใช้คำว่าเป็นบุคลาธิฐาน
เป็นนิยายด้วยค่ะ
เป็นนิยายธรรมะ
ค่ะ
น่าสนใจมาก
ใช่เล่มนี้หรือเปล่าคะพระคุณเจ้า
นี่แหละครับ
จิตต
เรื่องจิตตนครเป็นบทพระนิพนธ์ใน
นคร ค่ะ
ของสมเด็จพระสังฆราชนะครับท่าน
ค่ะ
ทรงพระนิพนธ์ไว้ประมาณเมื่อปี 2511 ถึง 2513 หนูเกิดทันไหม
ค่ะ อืมค่ะ ไม่ทันค่ะยังไม่เกิดเลยแต่วันนี้ถือว่ามีบุญมากได้มีโอกาสเห็นเป็นภาพแบบนี้ซึ่งเป็นภาพที่พระอาจารย์กวง
นะ เป็นคนวาดขึ้นมา
วาดเองค่ะ
ต้องขอเล่าย้อนอย่างนี้กลับไปว่าเมื่อ
อ๋อ ค่ะ
2511 ถึง 2513 เนี่ย ท่านทรงพระนิพนธ์ด้วยวิธีการเล่าผ่านรายการวิทยุอส
ค่ะ ค่ะ
แฟนคลับของพระองค์ท่านเนี่ยก็คือสมเด็จย่า
ค่ะ
สมเด็จย่าของพวกเราเนี่ย
ค่ะ
ท่านมีพระราชดำริมีพระดำริว่าอยากฟังเรื่องการบริหารจิตสมเด็จพระสังฆราชก็พูดออกรายการวิทยุหรือเรียกว่าเทศหรือเรียกว่าคำสอนเนี่ย
ค่ะ
เป็นการบริหารจิตสำหรับผู้ใหญ่ออกรายการวิทยุในปี 2511 พอช่วงเข้าปี 2513 เนี่ยประมาณว่าท่านก็เราใช้ภาษาแบบเราเนี่ยท่าน
ค่ะ
create วิธีการจัดรายการวิทยุขึ้นมาใหม่
ค่ะ
โดยการเล่าเป็นนิทานเป็นนิยายเรื่องจิตตนคร
ค่ะ
ผูกเรื่องเนี่ยจิตตนครเนี่ยหมายถึงจิตของเรา
อ๋อค่ะ
นครหลวงแห่งจิต
ค่ะ
ท่านหยิบอุปมาในคำสอนพระสุภาษิตนะขึ้นมาประโยคหนึ่งในพุทธพจน์ว่าพึงกั้นจิตเสมือนนคร
ค่ะ
กั้นจิตนี่แปลว่าอะไรปกป้องจิตของเราเนี่ยสร้างให้มันเหมือนนคร
อืม
นครคือเมืองเมืองต้องมีอะไรบ้างมีเจ้าเมือง
ค่ะ
แน่นอนมีที่ปรึกษาเมืองต้องมีฝ่ายดีฝ่ายไม่ดี
ค่ะ
มีคนเฝ้าเมือง จิตตนครท่านผูกเรื่องอย่างนี้ว่ามีทางเข้า6ทาง
อืมค่ะ
เมืองของเรามีทางเข้า6ทางอยู่ที่ไหนบ้างอยู่ที่ตาอยู่ที่หูอยู่ที่จมูกลิ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
กายแต่ท่านกันใจไว้ว่าใจเนี่ยมันอยู่เป็นประธานข้างใน
อืม
การที่อะไรจะเข้ามาเนี่ยต้องปกป้องมัน
ค่ะ
แล้วก็ในเมืองเนี้ยมีทางถนนอีก4สายถนนมีอะไรดินน้ำลมไฟถ้าธาตุไฟไม่ค่อยดีเราก็จะร้อนใน
อืม ค่ะ
ถ้าธาตุน้ำเยอะเกินไปก็เป็นหวัด
อืม
เห็นไหมว่าท่านเทียบเหมือนกับว่า มันเหมือนเป็นนามธรรมแต่จริงๆเทียบกับร่างกายแล้วเป็นรูปธรรม
ค่ะ ค่ะ
พออาตมาได้อ่านเนื้อเรื่องตรงนี้ก็ทำความเข้าใจปุ๊บ ไม่เรียกว่าทำความเข้าใจมากกว่ามันเกิดแรงบันดาลใจ
ค่ะ
ที่เราจะถ่ายทอดออกมาเป็นรูปธรรมในฐานะที่เราเป็นคนวาดรูปได้แล้วเรา ใช้คำว่าเรามีความรู้ที่ หางอึ่งมากนิดเดียวมากว่าเมื่ออ่านเรื่องของท่านแล้วเนี่ย เราคิดอะไรได้แค่ไหนเอาเป็นว่าเรารวมคนโง่ๆแบบเราเนี่ยสักล้านคนแล้วเข้าใจเรื่องนี้ก็น่าจะโอเคนะเราก็เลยทดลองวาดรูปทดลองเขียนรูปมานำมาถวายให้ท่านดร.อนิลมานดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พระผู้ช่วยเลขานุการของสมเด็จพระสังฆราชแล้วก็ท่านรองศาสตราจารย์สุชาวพลอยชุมซึ่งเป็นอดีตที่เป็นพระเลขาของสมเด็จพระสังฆราช
ค่ะ ค่ะ
พอท่านได้ดู ท่านก็นิ่งเราก็ลุ้นว่าเฮ้ยภาพวาดของเราแบบ มันเกินไปไหม
ท่านจะโปรดไหมค่ะ
จะเหมาะไหมกับบทพระนิพนธ์ทั้งสองท่านก็บอกว่า
ค่ะ
เกิดสักที
<laughs>
<laughs> เกิดสักทีในที่นี้คือโอกาสเกิดกับเรา
ค่ะ ค่ะ
พระนิพนธ์ที่เคยอยู่เป็นตัวหนังสือนอนนิ่งๆอยู่ในหนังสือที่อ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้
ค่ะ
กลับขึ้นมามีรูปภาพมีสิ่งที่เราใช้คำมนุษย์ว่าเย้ายวน
อืมค่ะ
วันนี้ธรรมะถูกหายถูกกลืนเพราะว่าเราอยู่ในโลกิยะคือเราอยู่ในโลกุตระเกินไปเราอยู่ในบล็อกอยู่ในตู้วันนี้อาตมาเลยมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าเราลองทำให้มันน่าเย้ายวน
ค่ะ
สมมุติว่าเหมือนร้านขายเหล้า
ค่ะ
ต้องมีโคโยตี้หน่อย
<laughs>
มีพิตตี้หน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ธรรมะทำได้ไหม
อืม
ท่านก็โปรดให้แนวคิดว่าทำได้ แต่อยู่ในขอบเขตเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้จึงออกมาไม่เวอร์เกินไป
ค่ะ ค่ะ
ไม่ดูเป็นธรรมะจ๋าเกินไป
ค่ะเป็นจุดดึงดูดที่น่าสนใจมากคือฟังเท่านี้ก็อยากจะอ่านทั้งเล่มแล้วนะคะเปรียบเสมือนหัวใจขนาดแค่กำปั้นของเราเนี่ยแต่เหมือนนครบรรจุอะไรไว้มากมาย
ครับ ใช่ มาก
ค่ะ
นะแล้วอาตมาก็เลยผูกเรื่องต่อเนี่ย
ค่ะ
หนูเปิดที่นะนี่เห็นไหมหนูอ่านว่ามันมีคำว่า
นี่นะคะ
IP ตัวสุดท้ายหนูเปิดย้อนไปอีกสองหน้า
IP
เดี๋ยว
ย้อนไปสักสองหน้านะคะ
เปิดสักสองหน้า อีกหนึ่งหน้า
เอ๊ะใช่ IP ในคอมพิวเตอร์หรือเปล่า
อีกหนึ่งหน้าน่ะคล้ายๆกับอีกหนึ่งหน้าอีกหนึ่งหน้า
นี่ อีกหนึ่งหน้านะคะ
อีกหนึ่งหน้า เนี่ยเรากำลังเล่าว่า
อื
ไอ้ตัวผู้ชายคนนี้มันคือสมุทัยที่อยู่ในใจเรา
ม ค่ะ ค่ะ
เป็นที่ปรึกษาพ่อเมือง
ค่ะ
ท่านสมมุติว่าพ่อเมืองของจิตตนครชื่อพระเจ้าจิตตราช
ค่ะ
พระเจ้าจิตตราชเนี่ยคุมเมืองก็คือจิตดูแลจิตจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว
ค่ะ ค่ะ
เราคิดไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นไอ้สมุทัยเนี่ย ในโลกปัจจุบันทุกคนบอกว่าสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์แต่สมุทัยบอกว่าโนฉันไม่ได้เป็นเหตุแห่งทุกข์ฉันนี่แหละเหตุของความสุข
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
เธอรักผู้หญิงคนหนึ่งเป็นความสุขไหม
ค่ะสู้
สุข แต่สุดท้ายเป็นไง
ก็ทุกข์ <laughs> ค่ะ
ทุกข์เหมือนเดิมนั่นแหละแต่สมุทัยบอกไม่ได้ฉันนี่เป็นเหตุแห่งความสุข
อืม
ฉันสร้างทุกอย่างสร้างเมืองสร้างถนนสร้างโลกขึ้นมาทั้งหมดเพื่อให้พวกเธอมีความสุขเธอต้องคบกับฉันวันนี้วันปีใหม่ฉันกำลังสร้างนวัตกรรมใหม่ชื่อ
ค่ะ
Innovation of Program
ก็คือ IP นี่เองอื
คือ IP ใช่
ม
IP นั้นมีใครบ้างถ้าเธออยากรวยเธอต้องคบกับ IP โลโพ
อืม โอ้
อ่านเป็นภาษาจิตตนครว่าโลภ
<laughs> ค่ะ
แล้วถ้าเธออยากมีอำนาจสั่งใครใครก็ทำงานได้
ค่ะ
เขาเรียกว่า IP โมโหโทโสโทโสนี่ก็จะออกพลังรุนแรงพวกนี้มันเราพยายามผูกเรื่องให้คนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นเราเนี่ย
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เข้าใจได้ว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่ในคอมพิวเตอร์นะไอ้ตัวนี้อยู่ในเกมนะ
ค่ะ
ในเรื่องนี้มีการ up level ด้วย
ค่ะ <laughs> คือทันยุคทันสมัยแล้วก็เด็กๆเยาวชนอ่านก็เข้าใจได้นะคะผู้เฒ่าผู้แก่ได้หมดเลย
ครับ นิดหนึ่งตรงคำว่าเยาวชนชอบมากเยาวชนในที่นี้ที่จะดูหนังสือเราไม่ได้หมายถึงเยาวชนอายุ10กว่าปี20ปีเราหมายถึงมนุษย์ทุกคนที่ยังเป็นเยาวชนทางศาสนา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เยาวชนทางพุทธะ
ค่ะ
เยาวชนทางการปฏิบัติจิต
ค่ะ
เราเรียกว่าเยาวชนคำนี้ดี
ค่ะ ค่ะนี่คือยังเยาว์อาจจะ
ยังเยาว์สำหรับเรื่องนี้
ยังขาวแต่สามารถพัฒนาได้
ถูกต้อง
ทางด้านธรรมะนี้คือน่าสนใจมากแล้วก็การ์ตูนสวยงามมากพระอาจารย์ควงวาดเองเลย
ครับ
ค่ะ
ก็จินตนาการมีหลายคนบอกว่าเอ๊ะหน้าตามันคล้ายๆหนังฝรั่ง
ค่ะ
มันคล้ายๆในเกมถูกต้อง
ค่ะ
เราพยายามเชิญดาราฝรั่งมาเล่นในเรื่องนี้
ค่ะ <laughs> นะคะคืออ่านแล้วรู้สึกว่าเหมือนเรานั่งดูภาพยนตร์ที่เราถ่ายทอดด้วยสมองของเราเองนะคะเห็นว่าหนังสือเล่มนี้จิตตนครเนี่ยกำลังจะก้าวไปสู่ระดับสากลแล้วด้วยเหรอคะพระอาจารย์
เรากำลังพยายามใช้คำว่าต่อยอดของบทพระนิพนธ์ถ้าเรียกว่าบทพระนิพนธ์คือต้นไม้ใหญ่อย่างเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
การต่อกิ่งติดตาออกไปมันเป็นโอกาสหนึ่งที่จะทำให้ผลิดอกออกใบเร็วขึ้นณวันนี้เราพยายามต่อกิ่งแล้ว
ค่ะ
เราก็ตอบโจทย์ได้รับคำตอบที่ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราทำว่า จิตตนครเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วผลิดอกออกใบต่อไปได้ไหมเป็นผลต่อไปได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
กำลังที่จะทำเป็นแอนิเมชันระดับโลก
ค่ะ
ตอนนี้ที่ยังบอกไม่ได้ว่าจะทำกับใครเพราะว่าเรากลัวเดี๋ยวหลุดออกไปแล้วมันจะเกิดการที่
ค่ะ
มันจะกลายเป็นโลกิยะมากกว่าจะเป็นโลกุตระ
อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะ
แต่ว่าจะเป็นแน่นอน
ค่ะซึ่งเราก็ต้องติดตามต่อไปนอกจากที่เราจะรอติดตามถ้าในส่วนของภาพยนตร์แล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยเชื่อว่าหลังจากอ่านจนจบหน้าสุดท้าย บุคคลซึ่งเป็นเยาวชนในด้านธรรมะนั้นจะได้อะไรบ้างคะพระอาจารย์คะ
ข้อแรกได้รู้จักจิตตัวเอง
ค่ะ
เราได้บริหารจิตตัวเองว่าวันนี้ถ้าเราโกรธเราสามารถจัดการกับไอ้โทโสในจิตเราได้ไหม
ค่ะ
ถ้าเรารู้สึกโลภเราสามารถบอกไอ้ตัวโลภให้มันลดลงได้ไหม ในคอมพิวเตอร์เวลามันมี IP ตัวหนึ่งมันต้องมีอะไรแก้มันจะมีแรมมีโปรแกรมใหม่เราจะ insert โปรแกรมใหม่ๆเข้าไปเพื่อลดความรุนแรงของโลโภได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
โปรแกรมใหม่ที่เราจะสร้างขึ้นมาเราจะ insert สมัยนี้เขาเรียกอะไรแอปพลิเคชันใหม่ๆเข้าไปจัดการกับไอ้โมโหได้ไหมตรงนี้ต่างหากที่
ค่ะ
ทำให้เราได้รู้จัก3ตัวหลักที่มันจะจัดการกับเราทุกวัน
ค่ะ อืม
เส้นผมหนึ่งเส้นหล่นลงมาโกรธแล้ว
ค่ะ
ทำไมเราโกรธง่ายขนาดนี้
อืม
ทั้งที่ผมเส้นเดียวเองแต่
เรื่องธรรมชาติค่ะ
ก็หยิบมันขึ้นไปก็แค่นั้น
ค่ะ
อุ้ยขนตาฉันหลุดฉันไม่สวยแล้วจริงๆไม่ใช่ฉันไม่สวยฉันเป็นอยู่แล้ว
อืม
ไอ้ตรงนี้ต่างหากที่ หนังสือเรื่องนี้กำลังจะบอกให้คุณรู้จักตัวคุณเอง
ค่ะ
แล้วคุณเป็นเจ้าของจิตตนครของตัวเอง
ค่ะจัดการกับนครก็คือใจของเราให้ได้
ถูกต้อง
นะคะในช่วงเวลาแห่งการถวายความไว้อาลัยแด่สมเด็จพระสังฆราชนี้วิธีใดจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการระลึกถึงพระองค์ท่านและเป็นการถวายความไว้อาลัยได้ดีที่สุดค่ะ
คำว่าไว้อะไรแยกไว้ต่างหาก
ค่ะ
อาตมาอยากให้ใช้คำนี้ว่าเราจะทำดีเพื่อถวายเป็นพระกุศล
ค่ะ
เราไม่ต้องอาลัยท่านเพราะสิ่งที่ท่านอยู่กับเราก็อยู่ไปตลอด
ค่ะ
สิ่งที่เราจะทำถวายเป็นพระกุศลแล้วเกิดบุญกุศลกับตัวเองได้คือปฏิบัติดี
ค่ะ
การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถือเป็นมหากุศลที่ซื้อไม่ได้ขายไม่ออก
ค่ะ
นะครับปฏิบัติจิตของเราใครก็เอาไปไม่ได้เมื่อเป็นผลบุญแล้วเราทูลเกล้าถวายเป็นพระกุศลแด่พระองค์ท่าน
ค่ะ
การทำบุญสิ่งที่ตอบแทนของการทำบุญได้นั้นก็คือบุญไม่มีอย่างอื่น
ค่ะ
เราจะได้ทั้งบุญที่ให้และเป็นผู้รับบุญนั้น
ค่ะอันนี้เป็นวิธีที่สิ่งที่ดีที่สุดนะคะเมื่อกี้ไม่ได้มีโอกาสคุยกับพระคุณเจ้าบอกว่าคำสอนของสมเด็จพระสังฆราชรอที่จะออกดอกออกผลซึ่งคนที่จะรดน้ำพรวนดินปฏิบัติได้ก็คือพวกเรานั่นเอง
ถูกต้องเจริญพร
พุทธศาสนิกชนนะคะวันนี้ต้องขอนมัสการขอบพระคุณพระคุณเจ้าอย่างสูงนะคะ
เจริญพรครับ
ขอบพระคุณค่ะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
เธอมาดู5เช้าข่าวดี